สองห้องอยู่นะ ความจริงหลวงตาว่าจะทำแค่นี้นะ ที่ตั้งใจทำนะ
นี่งบเท่าไหร่
ฮะ
ครับมีงบเท่าไหร่
งบเดี๋ยวนี้ถ้าสมมติว่าฝ้าเสร็จแล้วก็ชอฉาบเสร็จ แล้วก็ต่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทาง ไฟฟ้าประปาก็เสร็จก็6,100,000
รวมหมดต่าง
รวมที่กำลังทำช่วงนี้นะ
หมายถึงว่าทั้งแบบ
ที่ทำไปเสร็จแล้วชั้นแรกชั้นที่สองชั้นที่สามนี่10 ล้านกว่า อันนี้หลวงตาไม่ได้คุยด้วยนะ มอบให้กรรมการแต่ช่วงหลังมาเนี่ย หลวงตาคุยเองก็ได้6,100,000 บาททำเสร็จ5 อย่างนะ
ใหญ่มากอาจารย์หลายห้องด้วย
เอาเลาะเบิ้ง <laughs> เลาะเบิ้ง อันนี้มนต์ครับ
ชั้นสองครับ
อันนี้จะเป็นห้องเอ็กซเรย์ แล้วก็ห้องหมอห้องพยาบาลอะไรต่างๆ ครับ
หาที่ได้เดี๋ยว
เขาฉาบเขาก็ฉาบดี มันเป็นเหล็ก ครับ
พลาสติกพลาสติก
ครับ
พลาสติก พลาสติก
แมนพลาสติกอยู่บ่
แมนครับพลาสติกแข็งครับ พลาสติกครับ เป็นพลาสติก
อันนี้หลวงตา จะทำห้องพระครับ เฮ็ดทหารแล้วเลยตอนนี้ สาธุ เอาเบิ้งให้แน่ อัน
นี่ครับห้องพระ ใช่ครับ
ครับ จะทำเหมือนวัดเลยครับ แรกๆนะ แรกๆโล่งหมดเลยครับ
อ๋อโล่งสูงนะ
ครับ
โอ้เสียประโยชน์
นี่
โล่งที่นี่
ถ้าตามแบบน่ะโล่งตั้งแต่เสานู่นมาเลยครับ
โอ้ย เสียประโยชน์
นี่ดีเลย
หลวงตาก็เลยสั่งว่า เอาออกมาอีกสองห้องเทพื้นนะ พอเสร็จแล้วหลวงตาว่าต่อเติมจ้ะ เสียดาย
โอ้ดี
เขียนแปมเพิ่มเติม
ฮะ
เขียนแปมเพิ่มเติมคำว่าอีก
ครับเพิ่มเติมไหมครับแต่ก่อนเป็นโล่งไม่แบบ
อันนี้มันใช้แผ่นครับ
ฮะ
ใช่ครับสมาร์ทบอร์ด
20 มิล
ครับผม
อันนี้
แล้วทำสมาร์ทบอร์ดแล้วอาจารย์
นี่แหละจันน้อย
ไม่
จันไหว
ครับ
สิเฮ็ดใหม่เบิดนี่ ครับ อันนี้ท่านจะทำฝาหลุมให้
ข้างบนเนี่ยบอกครับ
แล้วเลยตัวแหละ มันก็ขึ้นง่ายอยู่ตัวแล้ว หันท่านี้นึง
ทาเบิดเลยบ่ครับข้างนอกข้างใน
ฮะ
สีไหม้เบิดเลยบ่ครับ
ไหน
ข้างนอกข้างใน
ปูนี่แล้วยังมาเฮ็ดสี
นี่ หลวงตาว่าเฮ็ดไม้แผ่นใหญ่ เอาตามนี้โลด
ตามท่านเลย
ครับ
แผ่นใหญ่ๆตามไม้เลย
ฝ้าเลยครับใส่
ฝ้าเพื่อได้ฝ้าหลุม ครับ ส่วนหน้าข้างเสียนใหม่
ทางเรียน
แค่พอห้องพระนี่นะ
ใหญ่อาจารย์ใหญ่แห้งเลยว่าใหญ่หน่อยๆเลย
มันน่าเสียดายนะ
อันนี้เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเห็นพระเลย
ครับนั่นแหละ
ก็ว่างเลย
สมมติว่าพระมาก็ได้โยมมาก็ได้อยากจะเข้าพักหลวงตาก็จะทำที่พักให้ ทำโซฟาทำอะไรไว้ให้นะ ส่วนพระก็เรายกขึ้นสูงๆหน่อยทำอาสน์สงฆ์ไว้เลย เวลาโรงพยาบาลเฮ็ดบุญนี่นะ
ทำพิธีนี่
มันอยู่นี่เลยตลอด
ตรงนั้นเป็นห้องอาหาร
มันนี่ตอนนี้เป็นห้องอาหาร ถ้าโรงพยาบาลทำบุญแต่ละครั้งจะไม่ลำบากเลยทีนี้หลวงตาจะทำให้อาสน์สงฆ์ให้ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นศูนย์อาหาร
ครับมันเหมาะมากเลย
พอฉันเสร็จถวายพานได้ถวายทานเสร็จอะไรต่างๆมันไปฉันตรงนั้นเลย สะดวก คิดใหม่หมดเลย
รับทานหน้าตักเท่าไหร่
ต้องให้หลวงตา
ฮะ
30 34คูณ32ประมาณนี้
33คูณ30มั้งความกว้างทั้งหมด เฉพาะตัวอาคารนะ
มันชายคาอยู่
พระประธานจะเอาใหญ่เท่าไหร่
ฮะ
พระประธานมัน
อ๋อพระประธาน
พระประธานอาจารย์สนเนี่ยหลวงตาสนใจเป็นไง
เอาก็พอดีพอดีครับ
จริงๆก็จะสักอย่างสักสายหน้าตักสัก39ก็น่าจะพอครับมัน
ก็คงจะพอดีครับ
เพราะมันจะทำมันจะดูเพราะมันต้องมีเครื่องสักการะอะไร
ครับ แต่จะใส่สักสามองค์
สามเลย
องค์กลางแล้วองค์ข้างสองข้างต่ำลงนะสักนิดแล้วก็โต๊ะหมู่แล้วก็ องค์พระ ที่สำคัญสำคัญของประเทศชาติ มีก็เอามาไว้สักการะบูชาคล้ายๆอยู่ที่วัดเลยนะครับ ถ้าครูบาอาจารย์มาสมมติว่ายังไม่พร้อมจะอะไรต่างๆ เข้ามาพักอยู่ในนี้ได้เลยพระเรา
ทำอย่างนี้ก็ดีทำครับมันก็สองข้างนะครับเป็น มีพระบรมไอ้ รูปไอ้รูป เป็นรูปเหมือนในหลวงนะ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งไล่เลย
อะไรนะ
ไอ้พระบรมมหากษัตริย์มหาไทย
พระมหากษัตริย์ก็คงอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ ตอนนี้เป็นพระมีอยู่แล้วครับ ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมสร้างตึกสงฆ์อาพาธตั้งแต่สมเด็จสังฆราชเป็นประธานนะ องค์ประธานแล้วจากนั้นมาก็เป็น ตั้งแต่ หลวงปู่หลวงตาที่ ร่วมสร้างตึกสงฆ์อาพาธมาครับ เดี๋ยวนี้เขาไปไว้ช่องเล็กๆหลวงตาแล้วว่าถ้าทำเสร็จแล้วมาผอ.ก็ดีใจ
หลวงตาไม่ใช่ไม่หล่อพระประธาน
ฮะ
ไม่หล่อที่วัดเลย
ฮะ
หล่อครับ ใช้หล่อถ้าหล่อนี่
ไม่หล่อหรอกครับมันพอมีอยู่แล้วครับ
ฮะ
มันพอมีอยู่แล้วครับ
อ๋อพระที่วัดมาเลย
ไม่ใช่ คือหล่อใหม่นะ
ฮะ
หล่อใหม่นะ
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
ไม่ได้รวมพลัง
ดูแล้วนี่อันนี้มนต์เท่านี้ครับ เนี่ยหลวงตาก็มันน่าเสียดาย ย้ำอีกถ้าหลวงตาไม่คิดนะครับตามแบบ เสาโน่นเลยครับโล่ง
เพิ่มเท่าไหร่
ฮะ
เพิ่มงบประมาณ
เพิ่มงบประมาณอีก
ก็ไม่ได้คิดตรงนั้นครับมีแต่ตรงนี้ครับที่ต่อเติมนี่1 ล้านขออภัย510,000 บาท เหล็กบีมใหญ่ครับ30 คูณ 30แล้วก็ต่อเติมทุกอย่าง แข็งก๊บ
ยิ่งยึดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งแรง
นะ
ยิ่งยึดก็ไปยึดมายิ่งแข็งแรง
ครับ ขนาดเหล็กบีมนั่นยังที่มันเป็นช่องนะ ยัง ตัดเหล็กแล้วก็เชื่อมยาวตลอดเลย <laughs> อ้าวนิมนต์
โบสถ์ก็จะใช้พื้นอย่างนี้ ที่ลานโบสถ์รอบจะใช้พื้นอย่างนี้
ฮะ
เพราะอันนี้มันโดนแดดโดนฝนได้